สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ในขณะนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม เอามาหน่อย ถอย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  แมวค่ะคุณผู้ชมกวน ค่ะจะลงแนวทางรัฐบาลไทยของ <coughs> อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชมอย่ากวน อย่ากวนอย่า ของอาจารย์ต้อยนำโชคงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเป็นไหวิ่ง8ตัวเดียวนะคะวิ่ง8ตัวเดียวก็เข่า8 38 83เพิ่นไหมาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็86ค่ะเพิ่นจับคู่ไหมาเนาะค่ะแต่ว่าก็ไปเข้าล่างค่ะคุณผู้ชม38ตรงๆเลยค่ะ งวดนี้ตามต่อค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่1 ธันวาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม ส่วนลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อย ช่วงนี้ไม่ค่อยเดินดีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ารัฐบาลไทยเป็นสูตรใหม่ค่ะคุณผู้ชม เป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้ว7งวด8งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม งวดที่8ก็คือเข้า38ค่ะ เป็นงวดที่8ค่ะคุณผู้ชม งวดที่9ก็คืองวดนี้นะคะงวดวันที่1 ธันวาคมนี้ค่ะบ่รู้สิเขาบ่เขาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นว่าสูตรนี้มันเดินดีเนาะค่ะเพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้เลยค่ะ จริงๆแล้วอาจารย์ต้อยนานๆส่งมาให้ทีค่ะคุณผู้ชม นานมากค่ะนานจริงๆค่ะคุณผู้ชม นานจนคิดว่าแกจะไม่ให้มาลงค่ะแล้วทีนี้ค่ะรัฐบาลไทยให้มาอยู่ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาเนี่ยถ้าเราไม่ขอไม่อะไรก็แกก็จะเงียบนะคะอันนี้แต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าค่ะลาวพัฒนา แต่รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมปังมากค่ะ ตามมาเบิ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเพิ่นให้วิ่ง8กับ9งวดที่ผ่านมาค่ะ กะเข้า8เนาะค่ะเนาะแล้วก็ตรงกันกับหลายๆเซียนค่ะคุณผู้ชม38เข้าดีมากคุณผู้ชมเกือบทุกเซียนเลยค่ะเซียนที่ไม่เข้าก็มีของ ไผเนาะมีแค่2เซียนนึงค่ะที่บ่เข้าค่ะนอกนั้นเข้าเบิดค่ะคุณผู้ชม38แล้วก็21เข้ากันเยอะเลยค่ะ ปังมากค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาเฮลั่นช่องเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็เป็นช่องน้องใหม่อยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นช่องที่มีปัญหาอยู่ทีนี้ก็เลย สงสัย AI จะเริ่มดันขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่างวด 38 มีคนโทรมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นช่องนี้นะคะจินตนาก็เลยว่าขอขอบคุณหลายๆค่ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าติดตามแล้วเนาะค่ะเนาะทางโคราชโทรมาจินตนาขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีงามค่ะโทรเข้ามาทักถามโทรเข้ามา สนทนาด้วยนะคะจินตนาก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของงวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าทุกคนเพิ่งจะเคยเห็นช่องนี้ค่ะแต่ว่าแนวทางปังมากค่ะมาตามต่องวดนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าจะมาหรือไม่มาจะปังหรือไม่ปังอีกทีก็ดูไปอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าแนวทางที่ได้มาทั้งหมดจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชมมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทาง ไม่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ได้ยินข่าวว่า รัฐบาลไทยสัญจรค่ะคุณผู้ชมแต่จินตนายังไม่ได้เข้าไปดูค่ะว่าสัญจรไปจังหวัดไหนอะค่ะ ก็เลย เดี๋ยวจะนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งค่ะช่วงนี้จินตนาก็ไม่ค่อยสบายค่ะคุณผู้ชมหลายวันแล้วค่ะตาก็ เหมือนเป็นตาต้อค่ะตาแดงด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นง่วงๆซึมๆค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายค่ะคุณผู้ชมก็เลย ลังเลอยู่ค่ะเดี๋ยวจะหาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่มีน้ำจิตน้ำใจค่ะน้ำใจอันดีงามค่ะเป็น FC ช่องจินตนา Channel ใจดีทุกคนค่ะเป็นคนที่น่ารักกันทุกคนแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาก็น่ารักทุกคนเลยค่ะจินตนาจำชื่อไม่ได้มีใครบ้างนะคะเห็นเป็นประจำอยู่หลักๆค่ะจินตนาขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะ ค่ะรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมของวันที่1ธันวาคม2567อยู่ด้านขวามือค่ะ ค่ะเป็นของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ วิ่งรูดบนค่ะ3ค่ะ วิ่งล่าง0ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ค่ะมี30 35 36คือบนนะคะแล้วก็ล่างค่ะมี60 80 90กลับด้วยค่ะคุณผู้ชม กลับด้วยนะคะมี30ก็03ค่ะเพราะว่าจินตนาไม่เอาตัวกลับมาลงเพราะว่ามันเยอะค่ะก็เลยลงแค่ตัวตรงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปกลับด้วยค่ะจินตนาก็เน้นให้อยู่เนาะค่ะว่าไปกลับด้วย เน้นล่างนะคะคุณผู้ชม0เน้น0ล่างค่ะเอา0จะมาไหมค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า0งวดก่อนนู้นมาหลักร้อยค่ะงวดที่ผ่านมา2มาหลักร้อยแล้วก็หลัก10ได้แก่2ค่ะหลักหน่วยได้1ค่ะคุณผู้ชมคือบน ล่างก็คือ8นะคะคุณผู้ชมหลักหน่วย หลัก 10 คือ 3 ค่ะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ต้อยให้มาเป็นงวดที่ 9 แล้วค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 38 ค่ะ เป็นงวดที่ 8 ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่ 9 ค่ะ จะปังไหม ดูด้วยกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสูตรใหม่ของอาจารย์ต้อยนะคะ ก็มีคนโทรมาถามว่าอาจารย์ต้อยอยู่ที่ไหนค่ะ อยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมาซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม ให้วิ่งบน 8 ค่ะ แล้วก็ 8 ไม่มาบนค่ะคุณผู้ชม มา 8 มาล่างค่ะ 8 มาล่าง เข้าที่ 38 ค่ะคุณผู้ชม ตัวกลับไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจินตนาปิดไว้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้ไม่เยอะค่ะ ถ้าเขียนตัวกลับด้วยมันจะเยอะค่ะคุณผู้ชม เห็นไหม เต็มหน้ากระดาษดูเหมือนแบบว่าเลขเยอะ แล้วไม่ค่อยคนก็ คุณผู้ชมก็ไม่อยากจะดูนะคะ แต่จริงๆ แล้วเป็นตัวกลับค่ะคุณผู้ชม ค่ะ มีแนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จินตนาก็นำมาให้คุณผู้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคุณผู้ชม จะได้เสี่ยงโชคด้วยค่ะ เสี่ยงรางวัลนะคะคุณผู้ชม รางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 5 ค่ะ ไม่แน่อาจจะอยู่ได้ทุกรางวัลนะคะคุณผู้ชม แนวทางที่อาจารย์ต้อยให้มานี้ค่ะ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวด้วยค่ะคุณผู้ชม สามตัวเมื่อก่อนอาจารย์ต้อยเคยให้มาค่ะ เคยเข้าสามตัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจารย์ต้อยให้มาแค่สองตัวค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ขอให้คุณผู้ชมจงโชคดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทาง ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับจินตนามาตลอดค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารัก จินตนาขอขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ 1 ธันวาคมนี้ ให้ถูกรางวัลกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ